จุดพีคแล้วก็พีคสุดๆในช่วงที่พ่อใหญ่โรเจอร์เดินทางมา ก็สิมีหลายช่วงเนาะจ้ะพี่น้อง ช่วงที่พ่อใหญ่โรเจอร์ รอซื้อตั๋วเครื่องบินลุ้นว่าศาลของกัมพูชาเพิ่นสิสั่งให้พ่อใหญ่โรเจอร์สามารถเดินทาง ผ่านเข้ามาทางประเทศกัมพูชาได้บ่ ตรงนี้เพิ่นก็ท่าดนจ้ะพี่น้องเป็นท่าจนค่ำอะ หลังจากที่ ศาลกัมพูชาสั่งว่าให้เพิ่นเดินทางเข้าประเทศได้เพิ่นจั่งค่อยซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็เดินทางมาได้จ้ะพี่น้อง แล้วก็จุดพีคอีกอย่างหนึ่งคือท่ามกลางสถานการณ์โควิดเนาะ เลาก็ใส่แมสเด้จ้ะพี่น้องใส่แมสตลอดเวลาตั้งแต่รู้ว่ามีโควิดบัดนี้ อันมีคนที่อยู่หม้องสนามบินนั่นล่ะเขาก็ลุ้นกันกับเพิ่นเนาะเพิ่นได้รับการอนุมัติให้ซื้อตั๋วเครื่องบินแล้วก็เดินทางเข้ากัมกัมพูชาได้ เขาก็แล่นมากอดขอถ่ายรูปนำจ้ะพี่น้องนั่นล่ะแล้วก็บ่ได้ใส่แมสเด้จ้ะเลาก็ย้านทั้งโควิดทั้งตื่นเต้นเนาะที่สามารถเดินทางเข้ากัมพูชาเพื่อสิได้มาพ้อยายมองอีก หลังจากที่ ยายมองเล่ามาเนาะว่าพอเลาอ่าเดินทางมาถึงพนมเปญแล้วเนาะที่ว่าเลากดเงินบ่ได้เพราะว่าเงินบ่พอกดน่ะช่วงที่ติดต่อหมู่แล้วก็ท่าหมู่โอนเงินให้น่ะเลาพ้อแต่คนดีๆเด้จ้ะพี่น้องอย่างรถตุ๊กๆเนาะเขาก็เสียเวลาพาเลา อ่ามาท่าอยู่หม้องตู้ เอ ที เอ็ม เพื่อที่รอเพื่อน หมู่ของพ่อใหญ่โรเจอร์อะโอนเงินมาให้ ช่วงนี้เลาก็ใจตุ้มๆต่อมๆบ่รู้ว่าสิเป็นจั่งใดจ้ะพี่น้อง ท่าดนแรงเพราะว่าเลาสิต้องเดินทางต่อเนาะ เลาก็โชคดีที่หมู่เลารับโทรศัพท์แล้วก็ฟ้าวโอนเงินมาให้ พอเลาได้เงินปุ๊บ รถตุ๊กตุ๊กก็พาส่งก็ส่งพาเลาเนี่ยมาหม้องคิวรถซึ่งคิวรถประเทศกัมพูชามันบ่คืออ่า บขสคือของคนไทยเราใดว่าสิมีรถทุกสายอยู่รวมกันเนาะเขาก็สิมีหม้องหนึ่งอยู่หม้องหนึ่งรถอีกหม้องหนึ่งอยู่หม้องหนึ่งจ้ะพี่น้อง บัดนี้พอเลาได้เงินเนาะเลาก็ดีใจเลาก็บ่ลืมให้ทิปคนที่ขับตุ๊กตุ๊กพาเลามาเดะจ้ะพี่น้องเพราะว่าคนทางนั้นเขาเรื่องทิปนี่สิสำคัญแรงเนาะ นั่นล่ะ แล้วก็ เลาก็แคล้วคลาดปลอดภัยเนาะช่วงที่เลานั่งเทิงรถมาจากกรุงพนมเปญสิมาเสียมเรียบ ยายมองก็พยายามโทรคุยกับเลาตลอดเวลาเดะจ้ะพี่น้องยายมองบ่อยากให้การติดต่อมันขาดหายเนาะเพราะว่าเลาบ่เคยเดินทางมาทางเอเชียหรือทางประเทศไทยมาก่อน บัดนี้ ก็คุยกับเลาเพราะว่าคุยกับเลาในเรื่องที่ว่าพอเลามาฮอด อ่าประเทศไทยแล้วยายมองไปรับเลาแล้วยายมองก็บอกเลาว่ายายมองบ่สามารถพาเลาน่ะ มา อยู่บ้านพ่อยายมองที่ยายมองพักอยู่กับพ่อนำ ยายมองสิต้องพาเลาไปกักโตอยู่บ้านยายมองที่ยายมองเตรียมไว้ เพราะว่าสถานการณ์โควิดเนาะ ก็คือโสตายคู่กัน ถ้าเป็นหยัง ถ้าเป็นโควิดพร้อมกันก็โสตายคู่กันเลยอะจ้ะพี่น้อง บัดนี้พอเลามาฮอดเสียมเรียบเนาะ เลาก็ อ่า ได้รถแท็กซี่ แล้วก็รถแท็กซี่ก็ขับพาเลามาโอสะเม็ด หรือด่านช่องจอมที่เราเว้ากันอยู่จังหวัด อ่า ด่านชายแดนอยู่สุรินทร์ล่ะจ้ะพี่น้อง ช่วงที่เลานั่งรถแท็กซี่มานี่ก็ยายมองก็คุยกับเลาตลอดเวลาเลยจ้ะ น้ำตาเล็ดน้ำตาย้อย พ่อใหญ่โรเจอร์ก็น้ำตาย้อย พ่อใหญ่โรเจอร์กับยายมองนี่สิเป็นคนบ่น้ำตาตื้นแล้วก็เซนซิทีฟคือกันทั้งคู่เด้จ้ะพี่น้อง ช่วงที่เราเดินทางบนรถแท็กซี่เนาะ ยายมองพยายามคุยหลายๆเรื่อง เพราะหยัง เพราะว่ายายมองสิเฮ็ดให้รถแท็กซี่รู้ว่าพ่อใหญ่โรเจอร์นี่เลาบ่ได้โดดเดี่ยวเดียวดายไร้ญาติขาดมิตร เลายังมียายมองอยู่นำ สิพาเลาออกนอกเส้นทางไปทางอื่นบ่ได้ได ต้องพามาด่านชายแดน